ครับสวัสดีครับ ผมวรรณพงศ์นะครับจากบริษัท V-tech นะครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเทคนิคนะครับในการออกแบบครับรถกรองเบื้องต้นนะครับ ว่ารถกรองนะครับรถกรองน้ำมัน hydraulic นะครับจะประกอบด้วยชิ้นส่วนอะไรบ้างนะครับ ก็สามารถรับชมได้เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงตัว รถกรองน้ำมัน hydraulic นะครับ หรือว่า Filter car unit นะครับ ตัวรถกรองน้ำมัน hydraulic นะครับ ก็จะทำหน้าที่อย่างที่บอกครับว่าคือกรองน้ำมัน hydraulic นะครับ ให้สะอาดแล้วก็ได้ค่าแนสตามที่ต้องการนะครับ แล้วก็ช่วยยืดอายุการใช้งานของน้ำมัน hydraulic แล้วก็ลดค่าใช้จ่าย ของเรื่องน้ำมัน hydraulic นะครับ ครับ เรามาพูดกันเลยครับว่าตัว filter car unit หรือว่ารถกรองนะครับ จะประกอบด้วยชิ้นส่วนอะไรบ้างนะครับ เพราะว่ารถกรองตัวนี้ทำเองง่ายๆนะครับทำไม่ยากนะครับ เรามาพูดถึงชิ้นส่วนกันก่อนดีกว่าครับ ชิ้นส่วนแรกนะครับก็คือตัว มอเตอร์ไฟฟ้านะครับ แล้วก็ตัวปั๊มนะครับปั๊ม hydraulic นะครับ ก็คืออยู่ที่ว่าทางผู้ใช้งานนะครับ จะต้องการกี่ลิตรต่อนาทีนะครับ ก็คือผมขอยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ เป็นตัว 27 ลิตรต่อนาทีนะครับ ตัว 27 ลิตรต่อนาทีนะครับ ก็มอเตอร์ไฟฟ้าเราก็จะใช้อยู่ประมาณ 1 แรงนะครับ 1 แรงก็คือ ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า 1 แรงต่อเข้ากับตัวเกียร์ปั๊มนะครับ เกียร์ปั๊ม แล้วก็คือสามารถทำอัตราการไหลครับได้ตัว 27 ลิตรต่อนาทีนะครับ พอเรามีตัวมอเตอร์ไฟฟ้าแล้ว เรามีปั๊ม hydraulic แล้ว ต่อไปเราก็มีตัวบอลวาล์วนะครับ ก็จะใช้บอลวาล์วในการเปิดปิด เผื่อบางครั้งเราจะ ดูดน้ำมันโดยไม่ผ่านกรองนะครับ ก็ใช้ตัวบอลวาล์วเป็นตัวเปิดปิดได้ครับ แล้วก็อีกชิ้นส่วนหนึ่งนะครับก็คือตัวเช็ควาล์วครับต้องมีเช็ควาล์วด้วย เช็ควาล์วตัวนี้ก็จะทำหน้าที่ก็คือ ป้องกันนะครับ ป้องกันการแรงดันย้อนครับ ย้อนเข้ามาทำให้ปั๊มพังนั่นเองนะครับ ก็ควรจะใส่เช็ควาล์วไว้ตัวหนึ่งนะครับ เมื่อเรามีตัวมอเตอร์ไฟฟ้า แล้วก็ปั๊มน้ำมัน hydraulic แล้ว แล้วก็ตัวบอลวาล์วแล้วเช็ควาล์วแล้วนะครับ ต่อไปเราก็เลือกขนาดของกรองครับ ตัวกรองน้ำมัน hydraulic นะครับ ก็คือต้องมี 2 ส่วนหลักๆนะครับ ก็มีตัวกรองหยาบกับกรองละเอียดนะครับ เรามาเลือกกรองหยาบกันก่อนดีกว่าครับ กรองหยาบที่เราจะใช้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 125 ไมครอนนะครับ ก็คือกรองหยาบ กรองหยาบตัวนี้ก็สามารถนำมาถอดล้างแล้วก็ทำความสะอาดได้นะครับ ก็คือถ้าเราใช้ไปปุ๊บ กรองเริ่มตันเราก็นำมาล้างทำความสะอาดได้ครับ ก็คือลดค่าใช้จ่ายตรงนี้ลงไปได้อีก หรือว่าถ้าเราล้างทำความสะอาดบ่อยๆแล้ว เราก็เปลี่ยนใหม่ได้ครับ ตัวนี้ไม่ซีเรียสครับ ตัวต่อไปนะครับก็คือตัว Return ครับหรือว่ากรองละเอียดนั่นเองนะครับ ก็คือกรองละเอียดอยู่ที่ทางผู้ใช้งานนะครับจะติด1ตัว2ตัวก็ได้ครับ แล้วแต่การดีไซน์นะครับก็คืออันนี้คือผมมาพูดถึงอุปกรณ์นะครับแล้วแต่ถ้าจะดีไซน์ยังไงก็แล้วแต่ทางผู้ใช้งานนะครับ อย่างของผมจะดีไซน์ให้ลูกค้าก็ส่วนใหญ่ก็จะใช้1ลูกหรือว่า2ลูกนะครับ1ลูกของผมก็จะใช้ประมาณอยู่ที่ประมาณ10ไมครอนนะครับ10ไมครอนก็คือสามารถกรองน้ำมันได้ความละเอียดอยู่ที่10ไมครอนนะครับ10ไมครอนนี่ก็ถือว่าละเอียดมากแล้วนะครับเพราะว่ายิ่งเราใช้ตัวกรองยิ่งละเอียดเท่าไหร่นะครับมันยิ่งตันไวแล้วก็สะอาดไวแต่ค่าใช้จ่ายก็จะสูงขึ้นมาตามนะครับ แต่ถ้าเราต้องการความสะอาดมากอีกครับแล้วก็ให้มันค่าแนทน้อยๆเลยก็ใส่3ไมครอนเพิ่มใหม่ลูกหนึ่งก็ได้นะครับ ก็ใช้ทั้ง10ไมครอนด้วย3ไมครอนด้วยครับ ก็คือจะใช้กรองทั้งหมด3ลูก ก็คือจะมีกรองหยาบ1ลูกนะครับแล้วก็กรองละเอียด2ลูก แล้วแต่การดีไซน์ของลูกค้านะครับหรือว่าการดีไซน์ของผู้ใช้งาน ส่วนโครงสร้างที่เราจะสร้างเป็นรถเข็นนะครับ แล้วแต่เลยครับว่าเราจะสร้างแบบไหนจะใช้2ล้อจะใช้4ล้อจะเอากว้างขนาดไหนยาวขนาดไหนได้หมดครับ แต่ถ้าทางผู้ใช้งานจะให้ทางบริษัทเราดีไซน์ให้ออกแบบให้ทางบริษัทเราก็ยินดีครับ อันนี้ก็คือเป็นตัว Filter car unit นะครับหรือว่ารถกรองน้ำมันไฮดรอลิกเคลื่อนที่ก็สามารถทำกันใช้เองได้ง่ายๆครับเพราะว่าอุปกรณ์ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับ ครับเดี๋ยวเราก็จะนำคลิปต่อไปนะครับว่าอะไรที่สามารถทำเองได้เราก็จะนำความรู้มาแบ่งปันให้นะครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณด้วยครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับครับขอบคุณครับ